สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับฝนฟ้าพายุกันอีกแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาฟังข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยานั่นเองครับ ได้พยากรณ์ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มีการเตือนภัยถึง 53 จังหวัด เพื่อที่จะเตรียมรับมือฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ขอเน้นโดยเฉพาะพื้นที่ กทม. อีสานและใต้นั้นจะเจอมากหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็คือ 24 มิถุนายน 2565 กรมอุตุพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศที่ต่ำปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนอง และมีฝนตกหนักบางแห่งด้วยนั่นเองครับ เราก็มาเริ่มกันที่ภาคเหนือกันเลย ก็คือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง แพร่ พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์นั่นเองครับ แล้วเราก็มาดูกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ ก็ถือว่ามากหน่อยนะครับ ส่วนมากจะมีที่บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีนั่นเองครับ ลองมาดูกันที่ภาคกลางบ้าง ก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่เช่นเดียวกัน ส่วนมากก็จะมีที่จังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐมนั่นเองครับ ก็มาดูที่ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่เช่นเดียวกัน กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเองครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนั่นเองครับ มาดูที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็มีฝนฟ้าคะนองมากหน่อยคือ ร้อยละ 70 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุดก็ประมาณ ต่ำสุดก็ประมาณ 23 สูงสุดก็ประมาณ 25 องศานั่นเองครับ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่นะครับ ก็ถือว่ามีมากนั่นเองสำหรับชาวกทม. และปริมณฑลนะครับ ยังไงก็เตรียมร่มเตรียมอะไรไว้ให้ดีนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางนั่นเองครับผม ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์แก่พ่อแม่พี่น้องก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศและพายุมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆ ตลอดทุกๆ วันนั่นเองครับ